สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกผมเติร์ดในช่อง HYPETECH และ
โจครับ
ในช่อง HYPETech เช่นกันนะครับผม วันนี้เราพูดกันในเรื่องของ
อืม
หลักการของการคำนวณไฟฟ้าคร่าวๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอานำไปใช้จริงได้ในวงการโซลาร์เซลล์หรือว่าวงการอื่นๆนะครับ เป็นความรู้ประดับหัวเพื่อนๆไว้ วันนี้เรามาพูดเรื่องอะไรกันครับโจ้
วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของกฎของโอห์มนะครับ
ก็ของโอมเลยเหรอ
ครับกฎของโอห์ม Ohm's law Ohm's law ก็คือ
เอางั้นเลยนะเอางั้น เลยนะ อ๋อโอเคเอาวิชาการนิดนึง
ที่เราคุ้นๆกันก็จะมี V I R V ก็คือ
อธิบายก่อนแต่ละอัน
voltage ความต่างศักย์ก็คือไฟบ้าน
ความตั้งศักย์ หน่วยเป็น
220 หน่วยเป็นโวลต์
โวลต์
VOLTS
ที่ทุกคนเคยได้ยิน
โอเคแล้วก็ I คือ current กระแสไฟฟ้า
I M
หน่วย โอเค
โอเค
AMPS ตัวเต็มก็คือแอมแปร์
ย่อด้วยตัว I
อ่า
วนแล้วเนี่ยตอนนี้กู <laughs>
กระแสคือตัว I หน่วยเป็นแอมป์
โอเค
โอเค แล้วก็ตัวสุดท้าย resistor ก็คือโหลด
resistor โหลด
โอเคครับโหลดก็คือย่อมาจาก
ก็คือ
resistance หน่วยเป็นโอห์มก็คือกฎของโอห์ม
ตัวของโอห์มโอเค
โอเค สามตัวนี้ทำงานยังไงก็คือปกติเราจะมีสามเหลี่ยมเนาะ
มีสามเหลี่ยม
โอเค แล้วก็ V จะเท่ากับ I คูณ R โวลต์เท่ากับกระแสคูณความต้านทาน ส่วน I ก็จะเท่ากับ V หารด้วย R ครับ ส่วนตัวสุดท้าย
อย่า
R ก็จะเท่ากับ V ส่วน I
มีส่วน I
ครับ เดี๋ยวเราจะแปะ backup ให้ดู
ประมาณนี้
โอเคใช่
สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมก็
ครับส่วน 3 ตัวนี้ก็คือ V แรงดันก็คือมีหน้าที่ดัน เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ
ไปเที่ยวง่าย
เหมือนปั๊มน้ำบ้าน
ฮะ
ปั๊มน้ำเราเป็นตัว V
ตัว V
มีหน้าที่ดันน้ำน้ำคือ I กระแส
ปั๊มน้ำเป็นตัว V มีหน้าที่ดันน้ำ
โอเค
ปริมาณน้ำใช่ไหมคือตัว I
ใช่ปริมาณน้ำก็คือปริมาณกระแส
โอเค
ที่โหลดปลายทาง
คิดตามนะคิดตาม
โอเค ส่วน R ก็คือเหมือนวาล์วน้ำ เปิดเยอะเปิดน้อย ยิ่งวาล์วเปิดเยอะกระแสไหลเยอะน้ำไหลเยอะตัว R
อันนี้ตัวไหนตัว R โอเคโอเคแม่งมือ
R R เป็นเหมือนกับวาล์ว
<laughs>
R คือเปรียบเทียบเหมือนหลักการปั๊มน้ำเลย V I R แล้วก็ตามสูตรที่อธิบายไปเมื่อกี้ ส่วนเรื่อง power ที่เติร์กเขาจะอธิบายก็คือเราเลือกยังไงว่าโหลดที่เราต้องใช้อ่ะจะเหมาะสมกับแบตเตอรี่เราใช้ไหน
อันนี้กรณีเราใช้โหมด off grid เนาะเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้แบบไหนของการใช้โซลาร์เซลล์มันจะมี
อ่า
on grid off grid ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
hybrid อะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องเข้าใจเรื่องกำลังไฟฟ้าไอตัว
พื้น ครับ
P เนี่ยครับที่บอกถึงคำว่าวัตต์ที่ทุกคนเคยได้ยินนั่นแหละ
อ่า
ว่าตัววัตต์เนี่ยมันมีความสำคัญกับระบบยังไงเดี๋ยวจะอธิบายด้วยสมการโจ้จะกำลังอธิบายต่อไปนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ ก็คือจาก V I R เมื่อกี้ มันก็จะมีสูตรหนึ่งก็คือ power
P
P เท่ากับ VI
เท่ากับ VI
แค่นี้เลย
ท่องกันง่ายๆฮะ
โอเค ก็คือโวลต์คูณกระแส
ก็เหมือนเดิมแต่ วนคู่กระแส
ปกติอะโวลต์อะไฟบ้าน fix อยู่แล้ว 220 โวลต์ แปลว่าโหลดจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือต้องการกระแสเยอะหรือน้อย คือตัวที่ vary คือกระแส กระแสก็คือจะไป อิงถึงเรื่องขนาดสายไฟ
อืม
ยิ่งขนาดสายไฟใหญ่แปลว่าต้องการกระแสเยอะ
เหมือนท่อน้ำ
ถูกต้องโอเคถ้าเราต้องการน้ำเยอะถ้าเราต้องการน้ำเยอะเราก็ต้อง
เหมือนท่อน้ำอุ้ยขนลุก <laughs> ก็ต้องมีท่อน้ำที่ใหญ่โอ้โห
มีท่อน้ำที่ใหญ่เหมือนกัน
เข้าใจง่ายสัสๆอ่ะ
โอเคแล้วก็เราจะสังเกตได้จากอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปเนาะ1,000 วัตต์100 วัตต์500
อืม
วัตต์อันเนี้ยก็คือเป็นที่มันต้องการ
อ่า อ่า
ตัวแบตเตอรี่เราก็ต้องสามารถจ่าย power ให้ได้เท่ากับที่ต้องการก็คือ
อืม
PVI เท่ากับ V คูณ
อ่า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 
I ครับ
แต่เรื่องนี้ไม่มีความซับซ้อนอยู่อย่างหนึ่งเนาะนิดนึงแหละแต่ว่าเดี๋ยวค่อยอธิบายแป๊บหนึ่งก็ประมาณนี้สำหรับผมนะครับหลักการหรือว่าสูตรที่ใช้ในการคำนวณตัวนี้ทั้งสองสมการเนี่ยส่วนใหญ่นะเราจะใช้
อืม อ่า
P เท่ากับ V คูณ I เป็นหลักเลยนะสำหรับผมนะผมไม่รู้นะ
ใช่ ใช่เพราะว่าแต่โวลต์อ่ะ fix แน่ๆ
อืม
อันนี้ถ้าเป็นเคสไฟบ้านนะแต่ถ้าอย่างแบตเตอรี่ที่เราเคยต่อกันคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ 12โวลต์ส่วนที่เหลือก็คือ
อืมอืมอืม
I vary ยังไงได้สมมุติต้องการค่า6
เออ
60วัตต์
อ่า
แปลว่าเราต้องจ่าย5แอมป์12 5 60
อ่า 12 5 60
ใช่
โอเค
แปลว่าสายไฟเราต้องจ่ายได้5แอมป์แล้วก็แบตเตอรี่ต้องจ่ายได้5แอมป์ด้วย
เออ ที่โจ้พูดมาก็คือมันจะได้กำลังวัตต์อยู่ที่60วัตต์
ใช่
แต่กลับกันเลยคือสมมุติเรามีตัวแบตเตอรี่ที่โวลต์น้อย
อืม
เหลือสัก3โวลต์อย่างเงี้ยแต่เราอยากได้60วัตต์เท่าเดิม
ก็ต้องกระแสเยอะมาก
ตั้งกระแสเยอะมาก
ก็20แอมป์ 3คูณ 20
ก็20 แอมป์ มันจะไปกระทบเรื่องสายไฟละ
ใช่สายไฟต้องใหญ่
เออ เออ
คือแล้วถ้าเราสายไฟเล็กเกินไปจะมีปัญหาเรื่องความร้อน
อ่า อ่า
สายไฟไหม้
อันตรายเลย
เป็นเรื่องของที่สายไฟเราช็อตกันนะก็คือกระแสที่เราใช้อ่ะมันมากกว่าขนาดที่สายไฟมันรับได้
เออ เสร็จปุ๊บมันก็ตัวหุ้มมันก็ละลาย
ใช่ร้อน
แล้วพอละลายปุ๊บสองอันแตะกันช็อต
ถูก
อันนี้ก็คือที่ว่าทำไมไฟถึงไหม้บ้านนะครับเพราะอย่างนี้
ใช่ ใช่มันเป็นเรื่องการดีไซน์ตั้งแต่แรกด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันทุกเรื่องเลยถ้าทุกคนสังเกตถ้าทุกคนใช้แบตเตอรี่มาเนี่ยก็จะเข้าใจเกี่ยวกับระบบตอนแรกผมงงมากว่าระบบ12โวลต์24โวลต์36โวลต์48โวลต์ต่างกันยังไง
อ่า
เนาะคิดง่ายๆนะ
ต้องการ power เท่าไหร่แค่นั้นพอ
แค่ดูแค่วัตต์พอแล้วถ้าสมมุติว่าเราก็มาดูความต้องการเราเราอยากใช้สายไฟเล็กใหญ่นะสายไฟนี้เอาในทางปฏิบัติเลยนะครับแม่งโคตรแพงถ้ายิ่งใหญ่เนี่ยแพงมาก
ใช่ใช่ แพงมาก
อย่างถ้าเป็นที่รับได้ประมาณสัก 20-30 แอมป์เนี่ยตกอยู่เมตรละประมาณเกือบ100 บาท
อืม
เมตรละนะคือเมตรละ
แต่ต้องเข้าใจด้วยนะว่าขนาดทองแดงมันใหญ่มากทองแดงมันเส้นใหญ่
ใช่ใช่ แล้วก็จะมีเรื่องอื่นอีกอย่างที่เราเคยเจอกันตอนแรกที่เราเราไม่ได้
อ่าใช่
worry เรื่องนี้มาก worry เรื่องนี้มากดัดยาก
อืม ใช่ใช่
ถ้าเราใช้ไม่เหมาะสมเนี่ยระบบเราจะเป็นระบบที่มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดหน่อย
อืมก็คือเหมือนคลิปแรกๆเนาะที่เราใช้สาย THW
ใช่ ใช้ THW ใช่ครับแต่ความจริงเราใช้สายอ่อนได้
จริงๆอะสายไฟแบบมีเกือบ10ไทป์ใช่
เออ
มันเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปต่อๆไปแต่ว่าอันนี้ทุกคนพอเข้าใจแล้วใช่ไหมเอาอีกสักตัวอย่างโจ
ใช่โอเค แล้วก็เรื่องหนึ่งนะที่บอกว่าสมมุติว่ากระแสเยอะปริมาณกระแสมากกว่าที่สายไฟรับได้เราจะทำให้สายไฟช็อตอ่ะ
อืม อืม
จริงๆอ่ะทุกบ้านมันจะมี circuit breaker อยู่แล้วก็คือเอาไว้ป้องกันมันจะตัดก่อนถ้ามันกระแสสูงเกินไปก็คือไม่ต้องกลัว
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าแต่มันก็จะมีอุปกรณ์เสริมมั้งใช่ไหมที่เรียกว่าฟิว
อ่า ใช่ ฟิว
ตัวนี้ยังไง
ฟิวกับ circuit breaker คือยุคก่อนๆน่ะระบบ protection น่าจะมาจากฟิวส์ก่อนนะ
อ๋อนั่นยุคก่อนโอเคแล้ว
เราถึง ใช่ใช่แล้วก็คือฟิวส์อ่ะมันจะเป็นหลักการเหมือนขดลวด
ที่มันรับได้แค่เนี้ย
เราใช่ใช่พอมันขาดปุ๊บโป๊ะขาดเราต้องเปลี่ยนแต่ circuit breaker อ่ะถ้ามันทิปก็แค่ดันขึ้นไปใหม่
นั่นขึ้นอ๋อก็คือ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ลดเรื่องต้นทุนด้วย
แต่ฟิวส์มันก็คงถูกกว่าแต่แค่ circuit breaker มันง่ายต่อการแบบไม่ต้องไปแกะเปิดตู้เปลี่ยนไง
แต่ที่ว่าถูกนี้ก็คือปัจจุบันเนี่ย circuit breaker มันก็ราคาไม่เท่าไหร่แต่ถ้าแอมป์สูงๆก็จะแพง
อืม แพงใช่
แพงเพราะฉะนั้นมันก็เป็นมันแล้วแต่ระบบของแต่ละคนนะว่าง่ายๆเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวกูว่าผุดหัวข้ออีกอันหนึ่งวิธีการดีไซน์ระบบ
ใช่ อืม อ่า อืม
ว่าเราจะดีไซน์ยังไงให้ระบบเรามีความเสถียรแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการ
อ่า ก็คล้ายๆคล้ายๆกับคล้ายๆกับตู้ที่เตยทำที่เอาไว้ดูทีวีฟรีก็ต้องมี
ถ้าไหนกูนอกเรื่องเดี๋ยว ใช่ใช่
circuit breaker เพื่อไว้ป้องกัน
ใช่ คือกูมีแทบทุกเส้นเลย
เออ
<laughs> แต่ถ้าต่อตรงอ่ะอย่างกูประสบการณ์เลยนะคือถ้าสมมติว่าจู่ๆกระแสมันไปเข้าตอนสมมติว่ามันจะสัมผัสกันอย่างเงี้ยข้างหนึ่งสัมผัสกันแล้วข้างลบสมมติข้างลบสัมผัสกับตัวอินเวอร์เตอร์ละแล้วไปต่อกับอินเวอร์เตอร์ข้างบวกแต่ว่ามันยังหน้าสัมผัสไม่เต็มอ่ะมัน
อืม เออ
spark นะครับ
ใช่เพราะว่ามันครบวงจรไง
ใช่มันครบวงจรแล้วพื้นที่มันนิดเดียว
ถ้าจริงๆอ่ะปกติอ่ะก่อนต่อเราต้องดับระบบไฟตั้งแต่ต้นทางก่อนต่อให้เสร็จก่อนแล้วค่อยนี่เราค่อยเปิด
ใช่ ใช่แล้วค่อยเปิด อันนั้นคือวิธีที่ถูกต้อง
เออคือไม่ควรจะเปิดระบบไฟแล้วไอ้นี่
แต่เนื่องด้วยว่าแบตเตอรี่อ่ะไม่ตอนนั้นกูก็ไม่มีตัว
แล้วต่อไป
circuit breaker
อืม
ปกติมันต้องต่อผ่าน circuit breaker ก่อนแล้วถึงจะค่อย on ตอนหลังแต่
อ่า
แต่กูไม่มีตอนนั้นแล้วก็อยากทดลองว่าเฮ้ยอินเวอร์เตอร์เนี่ย
ต่อตรง อ่าเข้าใจ
มันใช้ได้หรือเปล่าวะ
เพราะว่าถ้าจะ off ก็คือต้อง off เบรกเกอร์ main ของบ้าน
ประมาณนั้น
เออ อันนี้ไม่ดีครับ
อันนี้ไม่ดีอันนี้ตัวอย่างที่ไม่ดี
อันตรายอันตรายเพราะว่าไฟบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับใครที่จะมาทำเรื่องนี้แนะนำให้หาคนรู้หาผู้รู้ทำด้วยกันสัก2คนขึ้นไปจะดีกว่านะแล้วก็ถ้ามีคนที่มีความรู้ด้วยเนี่ยจะโคตรดีต้องระวังให้ดีๆเรื่องไฟฟ้า
220 โวลต์ อืม นะ เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
แต่เมื่อกี้อย่างที่กูบอกกูต่อไอ้นี่กูต่อแบบแบตเตอรี่12โวลต์
อืม
ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วมัน
อ่า
spark
ใช่
แต่ต่อให้12โวลต์เนี่ยก็ช็อตก็เจ็บอยู่ดีนะฮะ
อ๋อ ก็ไม่ควร
ใช่ครับโอเคหวังว่าประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ความเข้าใจนะครับนะ
เรื่องพื้นฐานเนาะการเลือกอุปกรณ์แล้วก็กับโหลดที่เราต้องการ พวกหลอดไฟก็ไม่กี่วัตต์เนาะ LED 60 วัตต์100 วัตต์อะไรเงี้ยนิดเดียว
ใช่ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อืม
นะครับก็เดี๋ยวคลิปอื่นๆก็จะตามมาแบบสอนเรื่องอื่นๆนะเพราะโจ้เขามีความรู้พื้นฐานเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อแต่มีไม่เยอะมากนะครับคือพื้นฐานจริงๆพื้นฐานจริง
ไอ้สัส เป็น
ไม่ได้เชี่ยวไม่ได้เชี่ยว
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนออกแบบระบบได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า
อ่าใช่ใช่แต่ว่าทำงานก็คือไม่ได้ตรงสายขนาดนั้น
อาจจะไม่ได้ลงลึกถึงขนาดว่าต้องทำยังไง
โอเคครับ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาค่อยๆศึกษากันว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามไปคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
โอเค ครับ
ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับแล้วถ้าใครอยากให้อธิบายเรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับเพราะเรามีผู้รู้ผู้ที่รู้ดีกว่ากูเยอะอยู่นี่แล้ว
โอเค โอเค ถ้าไม่มีเดี๋ยวไปหามาให้ครับ
เอาเป็นว่าตามนั้นแหละครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
โอเคครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ